แรงมันก็สึกมาเป็นฆราวาสสิใส่กางเกงเลยชุดขาวจบ ไม่ใช่มาใส่จีวรแล้วแบบไปเรื่อยเปื่อยแฉะมันไม่ได้
ใส่สบงนะครับแล้วส่งพลัง
เออจะมาทำใส่สบงแล้วทรงพลังไม่ได้นะคะอืม เชิญไปโรงพักค่ะสอนอเลยนะ สอนอทองหล่อยินสอนอทองหล่อยินดีต้อนรับค่ะ
ทองหล่อค่ะ
อืม อืม
<laughs> กินน่ากลัวมาก
หมึกดำจริง สอนอทองหล่อยินดีต้อนรับจ้า
คุณมหาประกันตัวท่านไหม
อืม
จะทำบุญประกันตัวท่านไหม
มีคนบอกมีแอคโคด้วยเหรอ
<laughs>
มีแอคโคด้วยเหรอคะแอคโคคืออะไรอ่ะ อะไรคือแอคโคอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเขาก็ประเคนข้อหาให้หรอกเป็นพระ ไม่รู้เรื่องกฎหมายไม่รู้เรื่องอะไรโอ้ย พักนะเลิก แล้วสรุปคือมีสังกัดวัดหรือยังที่เขาถามง่ายๆอ่ะว่ามีสังกัดวัดไหมตอบไปหรือยังตกลงเขามีใช่ไหมอาจารย์ เขามีสังกัดอยู่เหรอ
ไม่รู้เลยจะนครปฐมสุพรรณหรือพิจิตรก็ไม่รู้ไม่แน่นอน
อ่า
สังกัดไม่แน่นอนใช้คำนี้
<laughs> สังกัดไม่เป็นหลักแหล่งได้เหรอไม่ได้นะ มันก็บอกสังกัดวัดสามชุก อ้าวแต่ทำไมเวลาพูดในไลฟ์บอกอยู่วัดเล่ร่อนวนารามอ่ะ
ไม่รู้เขาเขาอย่างนั้นนะ
เขาบอกเขาเขาอยู่วัดเล่ร่อนวนารามทุกคนช่วยไปหาหน่อยว่าวัดเล่ร่อนมันอยู่ที่ไหน
ก่อนสุพรรณอยู่พิจิตรแต่ทุกวันนี้บอกว่าอยู่นครปฐมก็เลยไม่รู้ว่า สังกัดที่ไหนกันแน่
ตายแล้วผู้ชายส่งดอกกุหลาบให้อ่ะ ผู้ชายส่งดอกกุหลาบให้ด้วยอ่ะเขินเลย
มาลองชิมสิ โอ้ย ไม่อ้วนหรอก
ไม่กินของทอดแต่กินสามชั้นงงมาก เฮ้ยน่ารักที่สุด
อ
น้อืงน้องชาย
ม
น้องชายคนไหนอีกล่ะ
ก็ที่อาจารย์ถามนั่นแหละ
เอ้ยเราก็นึกถึงมันอยู่นะ
<laughs> มันเป็นน้องมันเป็นน้อง
แน่ใจนะว่าน้องอะ
อืมน้องจริง
มากกว่าน้องได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ
มีเมียแล้ว
ก็เขาไปเลิกกับเมียมาก่อนสิ เอาใบหย่ามา
ทุกคนกินข้าวกันไหมคะ ทุกคนกินข้าวกันไหม
อืม
อยากได้กระดาษทิชชู่ผลมันอยู่ตรงเนี้ยหยิบได้
นี่เหรอ
อืม สวยจังมีตังค์ไหม <laughs> จะยืมเหรอคะหรือว่าจะยังไง ผลลัพธ์เลย เออจะเอาจะจะเอาดิฉันลงเก้าอี้งง
ค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
งง ไปบรรยายมาค่ะมีบรรยายที่สาทร
อันนี้ บี เอ็ม เหรอคะหรือว่าไงนะคะ
จากคันไหน
จากไอของกรุงเทพ เอ้ยของของโลตัสประกันภัย
อ๋อเราไม่ได้อันนี้แล้วเพราะว่ารถเราขายให้คนอื่นไปแล้ว
ของบีเอ็ม
เจ้าของใหม่เจ้าของใหม่ไปแล้ว
รถพอ อ๋อพอดีรถก็ขายไปแล้วค่ะพี่คนละเจ้าของแล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เจ้าของใหม่ดูแลไปแล้วค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เออไม่ต้องพูดหรอก
<laughs>
จบ
ใช่เจ้าของใหม่
อืมเออตัดบทไปเลย
เจ้าของใหม่คือจบ
อืม
เอาผักให้ตักพาพี่หน่อย
อันนี้
ตักมาแล้วกัน สีแดงค่ะทุกคนวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ไหม อาจารย์จตุรงค์มองแบบตาค้างเลยอ่ะ
อือหือ
ชอบหนูเหรอคะอาจารย์
อืม
อ้าวตายแล้วอาจารย์จตุรงค์บอกคือ ทำไมล่ะคะหนูไม่สวยเหรอหนูไม่ใช่สเปคอาจารย์เหรอครับ ทำไมอ่ะ
สเปคเราเหรอ
ยังไง
ต้องรอรอ
ไว้
ต้องเป็นทอมก่อนอย่างแรกต้องเป็นทอมก่อน
หนูหาให้ในไลฟ์
เออ
ทำไม
มีไหมมีทอมหล่อสักคนไหม
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยสิ เดี๋ยวกลับไปนั่งขายปลาสักแป๊บดีกว่า แล้วค่อยแบบนะ แล้วค่อยนอน
ไปดูนอนก่อน
อืม
เออตื่นคืนนี้ค่อยว่ากันจะไปไหนต่อ
อืม
แล้วนี่หนูต้องอยู่กรุงเทพมากี่วันเนี่ย
ห้าป่ะคะ
ใช่ มีงานวันที่สาม
อ๋อ
งามมากขอบคุณค่ะ หิวอ่ะทุกคน
จานนี้ป่ะคะ
อ่ะอ่ะมามา ได้ทุกอย่างค่ะไม่ติด
ผักหวานเนาะมันเป็นผักอะไร
ไม่รู้
ยำถั่วพู
อืม
<laughs> กินให้หมดนะ
อันนี้หมดหรือยังคะเนี่ย
กินไม่หมดจ่ายตังค์กันเองนะ
เมื่อกี้หนูสั่งยำเมื่อกี้หนูสั่งยำอะไรไป
นี่ยำเฮ้ยไม่ใช่หนูสั่งยำ
มามาอ่าเนี่ย
วุ้นเส้น
อ๋อ
เฮ้ยอาจารย์ต้องเอานี้ไป เฮ้ยหนูสั่งอันนี้แหละถูกแล้ว
ไม่รู้อันไหนยำไหนอะสักยำอะ
ทุกคนพอได้ไหมลุคนี้
ได้ดีเลยนะค่ะ
ลุคนี้พอได้ไหม
เหมือนเจ้าหญิงอะ เจ้าหญิงก็หายเลือดใน Amazon Prime อะ เราหยอกเล่นแหม
อะไรในในครับในซันพามคืออะไร
ในที่เขาไปดูกันไงมันคล้ายๆกับ Netflix กันแหละเขาเรียก
เหรอ
Amazon Prime
ของลูกค้าจะเหลือเป็นยำกระเฉดกุ้งครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเค มันมีโต๊ะละต่อโต๊ะเหอะ
มากันสามคนสั่งอาหารมันมากันสิบคน
อืม
แยกกันสั่ง
น่ากลัวมาก
อืม
นึกว่าจานเล็กๆไม่คิดว่าจะจานใหญ่
เหรอ ถ้าฉันชอบใส่สีแดงมันขึ้นดี
ขึ้นหน้าชมพูเลยดูมีเลือดฝาด
ใช่ สีแดงอะชุดแดงหน้ามันแบบ
แล้วชุดสีเขียวเป็นไง
เขียวปีเลย
<laughs> ตั้งแต่สีแดงเลยละ
วันนี้หน้าสวยอ้าวแปลว่าทุกวันหน้าไม่สวย ทุกคนฝากติดตามช่องนี้หน่อยนะ ทุกคนฝากติดตามช่องนี้หน่อย
อันนี้แพรรี่มาร์เก็ตใช่ไหม
กดติดตาม ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฝากติดตามช่องนี้ด้วยค่ะกดติดตามช่องนี้ก่อนเลย อยู่ช่องนี้
แล้วช่องเก่าปักตะกร้าไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้
ต้องไปปักช่องแพรรี่มาร์เก็ตแทน
อ่ะ ผมมีสองช่อง
แพรรี่มาร์เก็ต
ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะ ทุกคน
ยำไข่ต้มอ่ะ
นั่นน่ะ
แล้ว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 
มันหวาน
สั่งงั้น หวานก็ใส่